ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับอายุยืนชะลอวัยนะครับตอนนี้เป็น EP ที่ 22 แล้วนะครับผม ยังเป็นเรื่องเก่าจากต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรื่องของเซลล์ไขมันนะครับสเต็มเซลล์แห่งความอ้วนนะครับ แล้วว่ามาดูว่าในครั้งที่แล้วเนื่องจากเนื้อหามันเยอะนะครับ เราเลยแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับผม แล้วก็เรื่องของไขมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยคนจะคิดว่าเป็นไขมันก็คือเป็นแหล่งเก็บพวก แคลอรี่ส่วนเกินนะครับ ที่เราแบบไม่ได้ใช้นะฮะหรือว่าจากพวก กิน คนทานเยอะอะไรแบบนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเราก็พบว่า จริงๆแล้วเนี่ยไขมันยังมีบทบาทมากกว่านั้นครับ โอเคนะครับครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมนายแพทย์สมบูรณ์รุ่งพันชัยนะครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ ผมวันนี้เนี่ย เป็นวันที่เราจะทุกวันพฤหัสนะครับ ตอนค่ำนะครับประมาณทุ่มครึ่งเราก็จะมีนัดกันนะครับ เป็นมา ดูความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยกันนะครับ ในเรื่องของวันนี้จะเป็นเรื่องของเซลล์ไขมันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความอ้วนนะครับ แล้วก็ไขมันในปัจจุบันเนี่ยอาจจะนับได้ว่ามันเป็นอวัยวะ อันหนึ่งของร่างกายเลยนะครับ ที่มีผลต่อการทำงานของระบบร่างกายส่วนอื่นๆด้วยนะครับผม ก็ยังไงก็ตามนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับใน Facebook Fanpage นะครับคลับอายุยืนชะลอวัยนะครับ หรือ Facebook Fanpage AbsMeDiQ นะครับ หรืออาจจะเป็น YouTube Channel ของ AbsMeDiQ นะครับผม ยังไงก็ตามถ้าคิดว่า ข้อมูลที่พูดในวันนี้เนี่ยมีคำถามอะไรก็ แปะไว้ในเพจนะครับ เราจะ ตอบตามไปทีหลังนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ <coughs> คิดว่าข้อมูลจากการ ในคอนเทนต์ในครั้งนี้เนี่ยมีความรู้หรือข้อมูลที่น่าสนใจก็รบกวนนะครับ ช่วยแชร์กดไลค์นะครับ ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นในสมัยนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเทรนด์นะครับ แล้วก็แบบไม่ตกสมัยนะครับไม่ว่าคุณจะยังไงก็ตามในปัจจุบันนี้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคนให้ความสำคัญเรื่องของ สุขภาพกันมากขึ้นนะครับครับผม โอเคผมขออนุญาตเริ่มต่อนะครับ นะครับครั้งที่แล้วเราคุยกันไปนะครับทวนกันนิดนึงนะฮะว่าเซลล์ไขมันที่แบบจับเป็นก้อนๆตามตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีแบบเซลล์ไขมันเนี่ยมีต้อง5ชนิดนะครับก็คือเซลล์ไขมันสีขาวนะครับที่เน้นเรื่องเอาไว้เก็บเป็นแบบโกดังเก็บแคลอรี่เลยนะครับซึ่งก็คืออยู่ในรูปของไขมันไตรกลีเซอไรด์ครับแล้วก็เก็บมีการ ดึงออกมาใช้เวลาที่เราแบบ ต้องการพลังงานนะครับอันที่2ก็คือเซลล์ไขมันสีน้ำตาลนะครับเปรียบเสมือนกับ ตัว burn ของเซลล์ไขมันครับเป็นไขมันเซลล์ไขมันที่มีไมโตคอนเดรียเยอะๆแล้วก็แบบ burn พลังงานทิ้งมีเซลล์ไขมันที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีน้ำตาลกับสีขาวก็คือเซลล์ที่มีการกลายพันธุ์จากขาวไปเป็นน้ำตาลเรียกว่าเซลล์ไขมันสีเนื้อนะครับแล้วก็มีเซลล์ไขมันสีชมพูนะครับซึ่งเป็นเซลล์ที่อยู่ในบริเวณเต้านมนะครับมีต่อมพวกน้ำนมแล้วก็ซึ่งสัมพันธ์กับเรื่องของมะเร็งเต้านมได้นะครับทั้งในผู้ชายและผู้หญิงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเซลล์ไขมันที่เป็นสเต็มเซลล์อยู่ในไขกระดูกครับซึ่งมีการดึงเอามาใช้ในการรักษานะครับในปัจจุบันมีการ ใช้ในเอาสเต็มเซลล์จากไขมันเนี่ยมาใช้ในการรักษาทั้งกระดูกโรคกระดูกและก็โรคของ โรคกระดูกต่างๆแล้วก็เรื่องของชะลอวัยต่างๆนะครับเป็นสเต็มเซลล์ของตัวเองนะครับดูดแล้วก็เอามาแยกเอาเซลล์ที่เราเรียกว่า vascular fractional นะครับ cells นะครับหรือ V cells นะครับเข้ามาแล้วก็เอามาฉีดบำรุงร่างกายนะครับวันนี้เรากลับมาคุยกันเรื่องของเรื่องอ้วนกันต่อนะครับเซลล์ไขมันกับความอ้วนนะครับเป็นยังไงต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรื่องของเซลล์ไขมันเมื่อกี้ผมพูดแล้วนะครับว่ามีหลักๆมี5ชนิดแต่ว่าจริงๆพอพูดถึงเรื่องอ้วนกับการเผาผลาญเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยตัดเอาเรื่องของเซลล์ต้นกำเนิดออกไปกับเรื่องของเซลล์ไขมันสีชมพูทิ้งไปเพราะว่าอันนั้นมันเป็นมะเร็งกับเรื่องของสเต็มเซลล์นะก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ อ้วนวันนี้ก็จะเน้นเรื่องของไขมันสีน้ำตาลสีเนื้อแล้วก็ไขมันสีขาวครับซึ่งสมดุลของไขมันทั้ง3ชนิด3สีเนี่ยนะจะต้อง balance ให้ดีนะครับเพื่อที่ว่า เราก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราอ้วนไม่อ้วนนะฮะโดยคนที่มีน้ำหนักอ้วนนะครับเผาผลาญไม่ดีก็มักจะเป็นเซลล์ไขมันสีขาวครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่มีเซลล์ไขมันเป็นสีน้ำตาลเยอะก็จะเป็นคนที่น้ำหนักผอมง่ายตัว lean นะครับแล้วก็คนที่พยายามรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพดีๆจะมีเซลล์ไขมันสีเนื้อครับก็เพราะว่าเซลล์ก็ซึ่งเกิดจากการเหนี่ยวนำของเซลล์ของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งดึงเอาไขมันสีขาวให้ดึงมาไปกลายมาเป็นสีน้ำตาลซึ่งพวกนี้ก็จะมีการเผาผลาญง่าย อันนี้เป็นภาพแสดงจากงานวิจัยให้เห็นนะครับว่าเซลล์ไขมันสีน้ำตาลมันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเห็นไหมฮะว่าเซลล์ไขมันสีน้ำตาลจะอยู่ตรงบริเวณ คอนะครับอยู่บริเวณ รักแร้อยู่บริเวณสันหลังด้านหลังของเรานะฮะ แล้วก็บริเวณบ่าไหล่นะครับซึ่งเป็นจุดที่ว่ามันใกล้ๆปอดหมดเลยซึ่งว่าเพราะว่ามันเป็นแบบไขมันตรงนี้เป็นจุดที่เห็นไหมครับว่ามันต้องเก็บความอบอุ่นไว้ที่บริเวณอกบริเวณหน้าช่องท้องส่วนด้านหลังส่วนบนก็จะมีเยอะครับเป็นบริเวณสำคัญของเซลล์ไขมันสีน้ำตาลซึ่งเป็นจุดที่แกนกลางตัวครับซึ่งเป็นตัวเก็บความอบอุ่นให้ในร่างกายนะครับผม ก็จะเห็นว่า เนี่ยนะฮะมันจะอยู่ที่คออยู่ที่บริเวณเหนือไหปลาร้าตรงนี้ครับตรงนี้เยอะนะครับเป็นไขมันตรงนี้แล้วก็บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับนะฮะส่วนคนที่ไขมันตรงส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องนะครับไม่ว่าที่อยู่ที่ผิวหรือว่าอยู่ในพุงหรือที่เรียกว่าไขมันที่อยู่รอบอวัยวะไขมันที่ก้นไขมันที่หน้าขาไขมันที่เต้านมไขมันที่ต้นแขนอันนี้จะเป็นไขมันขาวเป็นหลักครับผมนะฮะแต่ยังไงก็ตามไม่ว่ามันจะอยู่ต่างที่กันแต่มันก็คุยกันนะครับมันก็ติดต่อประสานงานกันนะครับโดย มีเซลล์กล้ามเนื้อเป็นตัวเชื่อมนะครับว่าถ้าช่วงไหนต้องการเซลล์ไขมันสีน้ำตาลเยอะขึ้นเพราะว่ามีการใช้ออกกำลังกายเยอะก็กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยนะครับโปรตีนนะครับออกมากระตุ้นให้ไขมันสีขาวเนี่ย บริเวณอื่นกลายมาเป็นไขมันสีเนื้อก่อนแล้วก็ดึงมาเป็นเซลล์ที่ในการเผาผลาญ มาดูตัวกระตุ้นนะครับเซลล์ไขมันมีอะไรบ้างครับผมอันแรกเลยนะครับอันแรกที่ต้องพูดถึงก็คืออินซูลินนะครับฮอร์โมนเบาหวานนะครับกับเซลล์ไขมันฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเรียกว่าทำงานเป็นเหมือนกับกุญแจเปิดเซลล์ไขมันเลยครับเวลาที่มีแคลอรี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกลูโคสต่างๆกินเข้าไปหรือว่ามีการได้รับเข้าไปในร่างกายนะครับร่างกายก็จะใช้มีการตอบสนองก็คือ ตับอ่อนจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาและอินซูลินก็จะเป็นตัว crack ก็คือตัวเปิดประตูเซลล์ไขมันเพื่อให้แคลอรี่ส่วนนั้นเข้าไปเก็บ ในเซลล์นะครับนะฮะ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเซลล์ไขมันเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือว่ามันรับ ไอ้พลังงานพวกนี้ไปเป็นแล้วก็ไปเก็บในรูปของไขมันเนี่ยแล้วมันก็ขยายตัวได้นะครับไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันไขมันมันเยอะเกินนะครับนะฮะจนมันรับไม่ไหวเราเรียกว่าเป็นภาวะที่เหมือนกับไขมันเยอะจนเป็นพิษเมื่อไหร่มันก็เซลล์ไขมันก็จะเริ่ม ไม่เปิดประตูนะครับรับต่อเพราะว่ามันจะแตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีการทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าดื้อต่ออินซูลินซึ่งก็จะเจอในกลายเป็นคนไข้ก็จะเป็นลักษณะก็คือ อินซูลินไม่ทำงานนะครับเพราะอินซูลินไม่ทำงานก็คือตอนจบก็คือน้ำตาลในเลือดก็สูงครับก็จะเจอกันลักษณะก็คือคนที่เป็นเบาหวานที่มี อ้วนด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นเบาหวานชนิด2นั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยว่า เซลล์ไขมันจะอ้วนจะผอมอย่างนี้ต่างๆมีอินซูลินเป็นตัวเกี่ยวข้องดังนั้นจะพบว่า เวลาลดน้ำหนักลดเซลล์ไขมันเนี่ย อาหารกลุ่มสำคัญไม่ใช่ไขมันนะอาหารที่ลดไขมันจริงๆคือคุมไขมันจริงๆคืออาหารพวกแป้งและน้ำตาลซึ่งก็เป็นอาหารคาร์โบไฮเดรตครับนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัว คุมอินซูลินนะครับนะฮะ แล้วก็ต่อมาในอดีตเนี่ยเขาก็คิดว่าไขมันก็เป็นที่เก็บพลังงานแล้วก็เป็นตัวกันกระแทกเป็นตัวที่ทำให้ผิวดูนุ่มมีสัดส่วนแล้วก็กันกระแทกกับเวลาที่ อวัยวะสำคัญนะครับจะมีไขมันไปล้อมรอบไว้นะครับกันกระแทกโดยเฉพาะบริเวณในช่องท้องนะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าในระยะถัดมาก็มีการค้นพบว่าในไขมันเนี่ยมันมีสามารถหลั่งเอาสารต่างๆนะครับก็เรียกสารฮอร์โมนต่างๆที่หลั่งมาจากไขมันว่าไซโตไคน์นะครับหรือว่าพวกอะดิโพเนคตินต่างๆซึ่งออกไปออกฤทธิ์ที่สมองออกฤทธิ์ที่ตับออกฤทธิ์ต่อกล้ามเนื้อออกฤทธิ์ต่อตับอ่อนแล้วก็ออกฤทธิ์ต่อหัวใจได้หมดเลยครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือออกฤทธิ์ต่อภูมิต้านทานของร่างกายได้หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าไขมันไม่ธรรมดานะครับในปัจจุบันนี้นะครับมีการศึกษามากมายทำให้เราเข้าใจเรื่องของไขมันมากขึ้นนะครับผมอันนี้จะเป็นภาพที่ให้เห็นว่าในไขมันที่รวมตัวกันเป็นมวลไขมันเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ไขมันอย่างเดียวนะครับมันจะมีประกอบด้วยเซลล์ที่เป็นเหมือนแบบเป็นเหล็กเส้นเป็นโครงยึดให้ไขมันเนี่ยไปอยู่รวมกันด้วยเราเรียกตรงนั้นว่าเป็น cellular matrix ซึ่งตรงรอบๆเซลล์ไขมันตรงนี้มันจะเป็นพวกเซลล์เป็นกลุ่มเยื่อพังผืดต่างๆแล้วก็เป็นพวกตัวอุ้มน้ำนะครับ และตัวเซลล์ไขมันเองก็จะปล่อยหลั่งสารออกมาต่างๆซึ่งเขาเรียกว่าไซโตไคน์ซึ่งจะเป็นตัวคุมการอักเสบครับพวก interleukin ต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าไขมันขาวเยอะเมื่อไหร่เนี่ยมันมักจะหลั่งไอ้พวกตัวที่เป็นแบบ กระตุ้นการอักเสบแล้วก็ทำให้เกิดภาวะอักเสบขึ้นนะครับหลั่ง โพรสตาไซคลินซึ่งกระตุ้นการอักเสบ อะดิพิซินนะครับหลั่งฮอร์โมนเพศด้วยนะฮะหลั่งเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนอ้วนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับมีโอกาสที่จะมีฮอร์โมนเพศหญิงสูงนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงอ้วนก็จะรู้สึกเต้านมใหญ่หรือผู้ชายอ้วนก็จะมีเต้าหน้าอกมีเต้านมนะครับต่างๆเพราะว่าในไขมันเนี่ยมันสามารถ ปล่อยเอาพวกฮอร์โมนเพศออกมาได้นะฮะแล้วก็ออกมาเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเป็นส่วนใหญ่ มันอาจจะปล่อยฮอร์โมน resistin ออกมาได้ซึ่งฮอร์โมน resistin เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้ไขมันขาวเป็นไขมันสีน้ำตาล มันจะในไขมันจะมีการหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าเลปตินด้วยนะครับเลปตินจะไปเป็นตัวสัมพันธ์กับมวลไขมันนะครับในร่างกายนะครับว่าถ้ามวลไขมันในร่างกายเยอะเลปตินเยอะเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองให้กินน้อยลงครับนะฮะ จนกระทั่งเมื่อเกิด ภาวะที่ไขมันล้นเกินนะครับก็จะมีภาวะเบาหวานเกิดขึ้นเมื่อไหร่เลปตินก็จะกลายเป็นดื้อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลปตินก็คล้ายๆกับอินซูลินนะครับผมส่วนที่สำคัญที่ตัวดีที่มาจากตัวไขมันก็คืออะดิโพเนคตินครับนะฮะกลุ่มตัวนี้อะดิโพเนคตินเนี่ยจะเป็นตัวช่วยลดการอักเสบนะครับทำให้ไขมันออกปล่อยตัวแคลอรี่ได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วไขมันก็อาจจะหลั่งพวกฮอร์โมน stress คอร์ติซอล หลั่งฮอร์โมน angiotensin ซึ่งเป็นตัวคุมเรื่องความดันนะครับพวกนี้ออกมาได้หมดเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ไขมันที่เห็นว่าเป็นจับได้เป็นก้อนๆอยู่ตรงหน้าท้องของเราเนี่ยมันมีแบบความแบบ กระตุ้น ความ ไม่สบายในร่างกายได้ทั่วร่างกายเลยครับไม่ใช่แค่ตรงไขมันตรงนั้นที่เดียวนะครับผมเขาพบว่า 5% ของไขมัน ในก้อนหนึ่งร้อยสมมติมี100เซลล์เนี่ย5เซลล์เนี่ย กำลังติดทำงานติดต่อประสานงานกับสมองตับไตอะไรอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าไขมันที่เราเห็นว่าไล่ไม่ไปหรือว่าเกาะอยู่ตามตัวเนี่ย มีการติดต่อสื่อสารกับร่างกายตลอดนะครับเพื่อมีการ balance สมดุลต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าในการติดต่อประสานงานของมันเนี่ยเสียไปเมื่อไหร่มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมานะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือภาพนี้จะแสดงให้เห็นว่า ตัวไขเซลล์ไขมันจะมีเป็นตัวเซลล์อ่อนก่อนนะครับนะฮะแล้วพอมันเมื่อเริ่มอายุเยอะขึ้นก็จะกลายเป็นเซลล์ไขมันเต็มวัย พวกนี้เนี่ย จะทำงานทั้งปล่อยทั้งสารกระตุ้นการอักเสบทั้งในตัวดีและตัวไม่ดีที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับอาจจะมีผลไปกระตุ้นเรื่องของมะเร็งนะครับโดยไปหลั่งสารที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการงอกของเซลล์หรือการงอกของพวกหลอดเลือดเล็กๆได้นะครับในเซลล์ไขมันอาจจะเป็นตัวสำคัญในการหลั่งพวกคอเลสเตอรอลที่อยู่ในเลือดนะครับไม่ว่าในรูปแบบของไตรกลีเซอไรด์ไขมัน HDL LDL นะครับและที่เหลือก็จะเป็นพวกสารต่างๆที่เกี่ยวกับพวก กระตุ้นการอักเสบต่างๆนะครับแล้วก็ฮอร์โมนก็จะเป็นพวกเลปตินอะดิโพเนคตินแล้วก็รีซิสตินเป็นหลักนะครับเห็นไหมฮะว่ามันมีการติดต่อสื่อสารบอกตับว่าฉันเนี่ยเยอะแล้วนะเธอช่วยขับไปหน่อยแต่ถ้าคุณก็จะ ควรจะไปออกกำลังกายมันก็จะเริ่มตอบสนองแต่ประเด็นก็คือว่าพอเราไม่ได้ดูแลนะครับเรากินอาหารขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ยังขาดการออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็ไม่มีตัวเหมือนกับ starter เข้าไปกระตุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันก็จะไปกองตาม พุงตามกล้ามเนื้อไขมันที่กองตามพุงตามกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นไขมันขาวครับซึ่งไปออกฤทธิ์ยับยั้งฮอร์โมนดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดดื้อต่ออินซูลินทำให้ตับทำงานไม่ดีเพราะว่าไขมันไปเบียดตับ แล้วก็สามารถจะไขมันสามารถจะหลั่งสารเลปตินสารอะดิโพเนคตินไปกระตุ้นเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของการ balance เรื่องการกินของเรานะครับนะฮะโดยช่วงต้นๆเนี่ยถ้าเกิดไขมันไม่เยอะมันก็จะเป็นออกตัวดีครับแต่ถ้าเกิดภาวะเลปตินดื้อเมื่อไหร่เท่านั้นแหละมันก็จะยิ่งกระตุ้นให้อ้วนได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเซลล์ไขมัน1เซลล์เนี่ยมันสามารถจะกลายเป็นทั้งตัวดีและตัวไม่ดีได้นะครับทั้งนี้ขึ้นกับว่าเราอะดูแลตัวเองสุขภาพดีแค่ไหน เพิ่งบอกเรื่องของไลฟ์สไตล์เนี่ยมีผลกับตัวไขมันเยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยคุมโภชนาการครบถ้วนนะครับนะฮะไม่ลดน้ำหนักแบบ เสี่ยงนะครับก็คือลดแบบอดอาหารหรือใช้ยานะครับการที่เราแบบออกกำลังกายนอนพักผ่อนเพียงพอและคุมความเครียดเนี่ยมันจะทำให้ไขมันเนี่ยแทนที่จะหลั่งฮอร์โมนร้ายเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนดีออกมาที่เรียกว่าอะดิโพเนคตินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ดี ดีต่อสมองนะครับทำให้พลังงานกับสมองดีสมองปลุดปลาดปลุดปลาดนะครับไปที่ตับก็กระตุ้นให้ตับเนี่ยปล่อยการทำงานเผาผลาญได้ดีขึ้นไปที่ตับอ่อนก็จะช่วยการทำงานอินซูลินไม่ดื้อต่ออินซูลินนะครับไปที่ตัวหลอดเลือดก็จะช่วยให้การไหลเวียนดีขึ้นแล้วก็ไปที่ เซลล์พวก เม็ดเลือดขาวก็จะช่วยให้ มันทำงานได้ดีขึ้นคือภูมิต้านทานดีไม่กระตุ้นการอักเสบครับเพราะฉะนั้น วิธีการในการที่จะทำให้เซลล์ไขมันเป็นเซลล์ที่ดีน่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีที่ช่วยให้เราสุขภาพดีเนี่ยก็คือการพยายามให้ไขมันเนี่ยเป็นสีน้ำตาลมากที่สุดนะครับซึ่งในนี้เนี่ยในนี้ก็จะเป็นทิปในการวันนี้นะฮะว่าจากข้อมูลที่เราฟังมาแล้วเรารู้แล้วว่าไขมันเกี่ยวกับเรื่องอ้วนไขมันมีทั้งตัวดีและตัวไม่ดี <coughs> คนที่มีน้ำหนักเยอะแต่เป็นไขมัน ที่เป็นสีน้ำตาลมีกล้ามเนื้อเยอะๆกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดีแต่คนที่ตัวผอมๆแต่มีแต่ไขมันสีขาวกลายเป็นคนที่มีสุขภาพไม่ดีเพราะอุดมไปด้วยสารกระตุ้นการอักเสบหรือสารกระตุ้นมะเร็งนะครับผมนะฮะและยังพบว่าเซลล์ไขมันเนี่ยเป็นแหล่งเก็บสารพิษต่างๆที่ตอนน้ำหนักขึ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับไขมันด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารละลายในน้ำมันหมดเลยก็จะได้แก่พวกโลหะหนักยาฆ่าแมลงแล้วก็สารปนเปื้อนจากมลพิษนะครับ pollution ต่างๆสารปนเปื้อนจากน้ำดื่มอาจจะไปเก็บไว้อยู่ในไขมันหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยปรากฏว่าสารพวกนี้ก็อาจจะโดนตีขึ้นมานะฮะออกมาด้วยนะครับในหลอดเลือดก็จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เกิด เวลาที่เราลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักดื้อนะครับไม่ลดแล้วก็รู้สึกไม่สบาย มากขึ้นได้นะครับผม สไลด์นี้ก็จะให้เห็นว่า วิธีการในการเพิ่มไขมันสีน้ำตาลนี่ก็คือการรักษาก็คือการแรกนะครับรักษาอุณหภูมิ ให้ต่ำไว้นะครับ อาบน้ำเย็นครับแล้วก็ พยายามอยู่ปรับเรื่องอุณหภูมิเย็นเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวไขมันสีน้ำตาลนี่เป็นตัวคุมเรื่องอุณหภูมิในร่างกายดังนั้นการที่จะถ้าร่างกายรู้สึกว่ามัน มีความเย็นอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้ไขมันสีน้ำตาลเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับอันที่สองก็คือไขมันสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสามารถ เกิดขึ้นได้จากเปลี่ยนจากไขมันขาวเป็นไขมันสีน้ำตาลซึ่งเป็นทำให้มันตอบสนองที่ดีได้โดยการออกกำลังกายครับเพราะว่าอะไรครับเพราะตัวเหนี่ยวไขมันสีขาวให้เป็นสีน้ำตาลคือกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อจะปล่อยโปรตีนนะครับเรียกว่า UCP1 นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะหลั่งจากกล้ามเนื้อนะครับเวลาออกกำลังกายเข้าไปกระตุ้นให้ไขมันขาวที่อยู่รอบๆนะครับกล้ามเนื้อต่างๆเปลี่ยนเป็นสีเนื้อนะครับซึ่งก็จะเป็นน้องๆสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับเป็นสีน้ำตาลนะครับ ทานอาหารนะครับให้เป็นเวลาครับผมนะครับ พบว่าการทานอาหารเนี่ยก็จะมี2แนวก็คือแบบงดไปเลยนะครับหรือว่า ทำ IF ที่เป็นงดอดอาหารเป็นช่วงๆนะครับแต่ว่าเราพบว่าวิธีที่จะทำให้ไขมันเป็นสีน้ำตาลคือการทานอาหาร เล็กๆหลายๆมื้อครับอันนี้จะเป็นการแบบช่วยป้องกันไม่ให้การเผาผลาญตกนะครับผม การเข้านอนนะครับการนอนดีเพียงพอนอนเร็วจะทำให้ไขมันสีน้ำตาลของคุณเนี่ย ไม่ฝ่อลีบนะครับนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือ เราความเครียดครับเราถ้าเกิดเราจัดการกับความเครียดได้นะครับโดยไม่ให้มันมากระทบกับร่างกายนะครับคอร์ติซอลต่างๆพวกนี้มันเป็นฮอร์โมนตอบสนองต่อความเครียดเป็นตัวกระตุ้นให้ไขมันขาวเยอะขึ้นครับซึ่งถ้าเกิดเราลดความเครียดได้เราก็พบว่าไขมันขาวก็สามารถเปลี่ยนเป็นไขมันสีน้ำตาลได้ทั้งหมดนี้ดูแล้วคุ้นๆไหมฮะก็คือเป็นหลักการของการมีอายุยืนชะลอวัยทั้งสิ้นนะครับก็คือการที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมีไขมันสีน้ำตาลเยอะขึ้นคราวนี้ถ้าเกิดเราโฟกัสไปที่งานวิจัยไขมันสีน้ำตาลก็พบว่ามันอยู่บริเวณ บ่าไหล่ต้นคอเยอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็มีเทคนิคก็คืออาบน้ำเย็นหลังออกกำลังกายครับพวกนี้จะกระตุ้นนะครับแทนที่จะไปอาบน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับก็ หรือไปเข้าซาวน่าไม่ควรนะครับควรถ้าอยากจะกระตุ้นไขมันน้ำตาลก็อาบน้ำเย็นนะครับผม อันที่2ก็มีเทคนิคพิเศษครับที่เขาพูดกันใน คนฝรั่งพูดกันก็คือเอาโคแพ็คมาประคบตามจุดที่เป็นไขมันสีน้ำตาลก็คือบริเวณบ่าไหล่ตรงนี้ครับนะฮะหรือบริเวณหลังอะไรต่างๆที่มันร้อนจัดๆนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายถ้าเอาของเย็นๆมาประคบพวกนี้มันก็จะกระตุ้นให้ เหมือนกับไขมันสีน้ำตาลเนี่ยทำงานต่อเยอะขึ้นไม่หยุดนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถช่วยตัวเองก็คือกินนอนให้เป็นเวลาไลฟ์สไตล์ดีขึ้นนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นสารอาหารเพิ่มวิตามินต่างๆที่เพิ่มไขมันสีน้ำตาลนะครับซึ่งก็วันนี้จะเป็นตัวสรุปแล้วนะครับว่าวิธีเพิ่มไขมันสีน้ำตาลและเพื่อเราจะได้มีแต่เซลล์ไขมันที่เป็นเซลล์ที่ดีนะครับแล้วก็ช่วยให้เราผอมเพรียวอยู่ตลอดเวลานะครับสารอาหารที่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชาเขียวครับทานพวกพริกนะครับสารสกัดจากพริก แร่ธาตุพวกโครเมียมนะครับสารสกัดจากพวกทับทิมเบอร์รี่ต่างๆหรือในปัจจุบันอาจจะเจออาหารเสริมที่เรียกว่า เบอร์เบอรีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยไขมันสีน้ำตาลหรือการทาน antioxidant เยอะๆนะครับ SOD Superoxide Dismutase ซึ่งมาจากผลการกินเมลอนนะครับหรือการใช้ไนตริกออกไซด์ที่ทานจากตัวบีทรูทนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นไขมันสีน้ำตาลนะครับแล้วก็พวกสารสกัดจากเปลือกส้มต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยซึ่งก็จะอยู่ใน ถ้าเราเป็นแฟนคลับของคลับอายุยืนชะลอวัยเนี่ยก็จะเห็นว่าพวกนี้อยู่ใน supplement ที่ทาง AbsMeDiQ โปรโมทอยู่ตลอดเวลาครับก็คือ C Plant Plus 7 นะครับซึ่งก็จะมีสารพวกนี้เป็นตัวเสริมนะครับแบบแล้วมาจากธรรมชาติและในตอนนี้ยังมีตัวล่าสุดนะครับก็เป็นตัว Lipivit นะครับนะฮะของ AbsMeDiQ นะครับซึ่งเป็น จะมีตัวทั้งพริกชาเขียวต่างๆและโครเมียมซึ่งจะเป็นตัวช่วยเพิ่มไขมันสีน้ำตาลทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้น ถ้า ต้องบอกก่อนว่าวิตามินไม่ใช่ว่าทานแล้วมันจะลดน้ำหนักนะครับแต่ว่าจะต้องมีการออกกำลังกายร่วมด้วยควบคุมอาหารด้วยนะครับสารสกัดพวกนี้ก็จะเป็นตัวยิ่งเสริมประสิทธิภาพของ ความ เหน็ดเหนื่อยที่เราลงทุนไปด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการทั้งหมดนะครับใครสนใจเรื่องไขมันสีน้ำตาลสอบถามเข้ามาเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็ผมยินดีที่จะตอบคำถามทั้งหมดนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนส่งคุณเข้านอนก็ฝาก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่จะเป็นตัวช่วยในการแบบรักษาสุขภาพของเรานะครับอันแรกก็คือตัวไขมันเชิงกิ่งก้านนะครับ Branched Chain Amino Acid นะครับตัวที่เป็นตัวเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ออกฤทธิ์นะครับทำให้แบบ ใน ป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็การบาดเจ็บกล้ามเนื้อพวกนี้ก็จะ ใช้ BCAA นะครับก็จะเป็นตัวช่วยให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้นแล้วก็กล้ามเนื้อฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวสำหรับคนที่กังวลอยากจะรักษาเรื่อง สุขภาพด้านภูมิต้านทานให้ดีก็จะมีตัว Immutech นะครับของ AbsMeDiQ นะครับที่จะมีตัวทั้งสกัดตัวเด่นๆก็คือถั่งเช่าตัว quercetin จากหอมหัวใหญ่แล้วก็ขมิ้น turmeric นะครับซึ่งเป็นตัวกระตุ้นเรื่องของภูมิต้านทานที่ดี นะฮะแล้วก็ตัว AbsMeDiQ Lipivit นะครับก็คือตัวที่คีย์สำคัญเลยที่เราคุยกันวันนี้ก็คือตัวเปลี่ยนไขมันขาวเป็นไขมันน้ำตาลซึ่งมีทั้งชาเขียวบีทรูทพริกนะครับเปลือกส้มแล้วก็มีโครเมียมด้วยนะครับ อย่าลืมเหมือนกันนะครับว่าในการจะผอมหรือว่าสุขภาพดีต้องนอนเร็วด้วยนะครับเพราะตัว Night C นะครับก็จะเป็นตัวช่วยนอนนะครับที่มาจากธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงกับการกินยานะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น C Pan Plus นะครับเซนสารสกัด7ชนิดจากธรรมชาติที่ช่วยทำให้ร่างกายดึงวิตามินซีกลับมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่เสริมฤทธิ์ในการเปลี่ยนไขมันสีขาวเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับฉะนั้นตัวหลักๆในวันนี้เนี่ยอยากจะสรุปว่าคือตัว C Pan Plus กับตัว Lipivit เนี่ยเป็นตัวโฟกัสในเรื่องไขมันสีน้ำตาลนะครับควบคู่ไปกับการนอนการออกกำลังกายและก็การปรับวิถีชีวิตการทานอาหารที่ดีครับ นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นโปรตีนจากสายคลีนนะครับก็คือโปรตีนจากพืชนะฮะจากถั่วลันเตานะครับอันนี้ก็เหมาะกับคนออกกำลังกายที่ไม่อยากทานจากอาหารจากเนื้อสัตว์นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็ สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขออนุญาต ส่งทุกท่านเข้านอนนะครับด้วยความรู้ในการรักษาไขมันสีน้ำตาลนะครับผมฮะแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้นี้ไปใช้นะครับอย่าลืมแชร์ข้อมูลข่าวสารนี้นะครับไปยังคนที่คุณรักนะครับแล้วก็ ติดตามคลับ อายุยืนชะลอวัยได้นะครับในวันพฤหัสประมาณตอนทุ่มครึ่งนะครับอาจจะมีบางสัปดาห์ที่เราแบบงดไปบ้างนะครับเพราะว่าบางทีเราก็มี ติดงานพิเศษเข้ามานะครับแต่ว่าเป็นไปได้เราก็จะพยายาม ไลฟ์เก็บไว้นะครับเราสามารถตามมาดูกันย้อนหลังได้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนนะครับที่คุณรักนะครับแล้วก็ ติดตาม ได้ครับอายุยืนชะลอวัย Facebook Fanpage ครับอายุยืนชะลอวัยนะครับแล้วก็ AbsMeDiQ แล้วก็ YouTube Channel AbsMeDiQ นะครับวันนี้ผมนายแพทย์สมบูรณ์ รุ่งพันชัยขอส่งท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ